สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไข่ปลาวาไรตี้ เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเมาส์กันในเรื่องของดวงชะตาว่าวันไหนจะเฮง วันไหนจะปัง วันไหนจะมีความสุขในเรื่องของความรักกันบ้าง ไปฟังกันค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุ เกิดจากความประมาทของท่านเอง ระวังลื่นสะดุดหกล้มตกจากที่สูง ทำอะไรในเดือนนี้ให้ระมัดระวังหน่อยค่ะ เพราะว่ามีเกณฑ์จะได้รับอุบัติเหตุ จากตัวของเราเอง ไข่ปลาเตือนแล้วนะ การงานการค้าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ พอเอาตัวรอดได้ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ แนะนำสักนิดค่ะ รอจังหวะสักหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อน จะได้ปังแบบสุดพลังเมื่อจังหวะและโอกาสมาถึง ส่วนเรื่องการเงิน ระวังของมีค่าตกหล่นสูญหาย รายได้น้อยนิดนะคะ แต่ก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอน ไข่ปลามั่นใจ สุขภาพ มีเกณฑ์ได้รับการรักษาดูแลอย่างใกล้ชิด ดังนั้นนะคะ ช่วงเนี้ย วันอาทิตย์น่ะ เป็นนิดเป็นหน่อยไปพบแพทย์เถอะค่ะ เรื่องเล็กจะได้ไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่ ไข่ปลาบอกแล้วนะ ความรัก มีลุ้นมีเฮค่ะ สดชื่นสุขใจแน่นอน สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว บอกตรงๆนะ ว่าเดือนนี้แฮปปี้ที่สุด ส่วนคนโสด ลุ้นได้เลยค่ะ รับรอง ฉ่ำใจ มีแฟนไปอวดเพื่อนแน่นอน เสริมดวงสำหรับเดือนนี้นะคะ โดยการทำทานกับคนจรจัด คนยากไร้ ให้ไปเถอะค่ะ จะเฮง จะปังที่สุด บอกตรงๆ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ เมาให้ฟังหน่อยค่ะ ว่าควรหมั่นบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรสวดมนต์แผ่เมตตาปฏิบัติธรรม รับรองว่าสิ่งที่ดีสิ่งที่เฮงสิ่งที่ปัง ที่คุณรออยู่นะ จะสำเร็จสมหวังรวดเร็วทีเดียวเชียว มีสติหน่อยนะคะ อย่าอารมณ์ร้อน มีเกณฑ์กระทบกับใจของตัวเองบ่อยๆ ดังนั้นอะไรจะเกิดขึ้นรอบตัวเดือนนี้ ใจเย็นเข้าสู้ การงานการค้าท่านเองจะมีข่าวดีเกี่ยวกับสิ่งที่ท่านรอคอยอยู่อย่างแน่นอนค่ะ ทั้งการงาน ทั้งการค้า จะมีลู่ทางพัฒนาเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน รับรองนะคะ การเงินด้วย ท่านจะโชคดีมีโชคลาภ ได้รับเงินฟุกสมใจ การเงินที่สะดุดติดขัดจะผ่านพ้นไปได้อย่างด้วยดีค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพ ระวังนิดค่ะ มีเกณฑ์การปวดหลัง ปวดเมื่อยตามร่างกาย ดูแลใกล้ชิด หรือหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเดือนนี้นะคะ ออกกำลังกายค่ะ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ความรัก ระวังการกระทบกระทั่งกันกับคนรัก ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจา รวมไปถึงอารมณ์หน่อยนะคะ มีสติ มีเหตุผล ทุกอย่างผ่านพ้นได้อย่างแน่นอน เสริมดวงสำหรับเดือนนี้ โดยการหมั่นถวายเครื่องบูชา ถวายไปค่ะ น้ำดื่ม น้ำชา ดอกไม้ พวงมาลัย ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถืออยู่นะคะ รับรองว่าพรที่ท่านขอสมใจสมหวังแน่นอน บอกตรงๆ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร เดือนนี้เหนื่อยหน่อยค่ะ มีเรื่องต้องว้าวุ่นใจจากสิ่งที่กังวล หรือปัญหาเก่าๆที่ค้างคามา จะวนมาค่ะ ให้เราได้สะสางแสดงความสามารถหน่อยสิคะ รับรองจัดการได้ เชื่อเหลือเกินว่าทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายในทิศทางที่ดีค่ะ ไม่เกินความสามารถของผู้ที่เกิดวันอังคารแน่นอน การงานการค้ามีความอึดอัดใจ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก สู้ๆหน่อยนะคะ ถึงเวลาต้องลุยแล้วล่ะค่ะ จังหวะและโอกาสดีๆจะมีเข้ามาในเร็วๆนี้ อดทนสักนิดนึงนะคะ การเงินจับแพะชนแกะ หมุนวนไปค่ะ สำหรับเดือนนี้ แต่ตามที่ว่าไว้นะคะ เก่งอยู่แล้ว สำหรับคนเกิดวันอังคาร สามารถผ่านพ้นอุปสรรคได้อย่างแน่นอนค่ะ สุขภาพ ระวังความเครียดเป็นต้นเหตุของโรคร้ายต่างๆ ดังนั้นอย่าเครียดสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ ความรัก เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องอยู่กับตัวเองให้มากค่ะ อย่าเพิ่งฝากความหวังไว้กับใคร คนโสดรอจังหวะสักนิดนะ เพราะว่าสิ่งดีๆกำลังรออยู่ในอนาคต เสริมดวงสำหรับเดือนนี้ โดยการบริจาคอาหารหมาแมวจรจัดให้ไปเถอะค่ะ ทานที่คุณสร้างจะสะท้อนย้อนกลับมาของตัวคุณเอง ให้เฮง ให้ปัง ให้สำเร็จสมใจ บอกตรงๆ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ตั้งใจอะไรไว้ หวังอะไรไว้ จะสำเร็จ แต่ระวังสักนิดค่ะ ปัญหาเรื่องครอบครัว คนใกล้ชิด จะนำพาความเครียดมาให้ นี่ การงานการค้า รับรองความปัง สุข สดชื่น สมใจ คล่องตัวมากกว่าที่ผ่านมาแน่นอน ไข่ปลาบอกตรงๆ ทุกอย่างที่วางไว้ คาดการไว้ รับรองความสำเร็จสมใจดังหวังแน่นอนค่ะ การเงิน ท่านเองมีเกณฑ์โชคดี มีโชคมีลาภนะคะ การเงินจะอู้ฟู่ รับรองค่ะ คล่องตัวมากกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อการเงินดีๆอย่างนี้แล้ว คุมรายจ่ายให้ดีๆนะคะ จะได้มีเงินไว้เก็บให้อุ่นใจ สักนิดค่ะ สุขภาพ ระวังป่วยแบบกระทันหัน เป็นเดือนที่ต้องหมั่นสังเกตดูแลตัวเองหน่อยนะคะ อะไรนิดอะไรหน่อย ต้องดูแลรักษาให้ดีค่ะ ความรักก็เช่นกัน ระวังเกณฑ์การกระทบกระทั่งกันกับคนรัก หรือคนโสด อาจตกหลุมพรางคนที่มีเจ้าของ ทำให้เกิดเหตุวุ่นวายได้นะคะ เสริมดวงสำหรับเดือนนี้ หมั่นทำบุญตักบาตร อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรและนางเวรบ่อยๆ ทุกอย่างจะคลี่คลายดั่งใจแน่นอน บอกตรงๆสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ลดความกังวล ลดความลังเลในใจหน่อยนะคะ รับรองว่าเมื่อลดความกังวลเหล่านี้ลงแล้ว สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้อย่างแน่นอนค่ะ การงานการค้า ยอดขายหน้าที่การงานจะปังจะเฮง นี่จะมีข่าวดีเรื่องการงานด้วยนะคะ ดังนั้นใครที่รอเรื่องการพัฒนาเกี่ยวกับหน้าที่การงานอยู่ เดือนนี้รอลุ้นได้เลยค่ะ ท่านจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน ส่วนเรื่องการค้าน่ะ ยอดจะเฮง จะขึ้นมาแบบสมใจ รับรองโกยได้โกยนะคะ การเงินท่านจะมีเกณฑ์หมดไปกับรายจ่ายแบบไม่สมเหตุสมผล อะไรจุกจิก อะไรที่เป็นกิเลสต่างๆ เบาได้เบานะคะ เงินจะได้อยู่กับเรานานๆ ความรัก สุขสดชื่น สมหวังตามที่คาดหวังอย่างแน่นอนค่ะ ท่านจะยิ้มแบบฉ่ำๆ ตลอดเดือน รับรองว่ายิ้มครั้งนี้เป็นยิ้มที่กว้าง ยิ้มที่สดใส คนโสด รับรอง แซ่บลืม ปรบมือค่ะ เสริมดวงสำหรับเดือนนี้ โดยการหมั่นขอพรอาราธนาพระพิฆเนศทุกเช้าทุกค่ำค่ะ ขออุปสรรคปัญหาที่มีอยู่ หมดไปโดยเร็ว มีแต่ความปังปังเฮงเฮง สำเร็จสมหวังดังใจแน่นอน บอกตรงๆสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ต่อสู้ดิ้นรนหน่อยนะคะ ใช้สตินำพาชนะปัญหาและอุปสรรคให้ผ่านให้ได้ค่ะ ไข่ปลาเอาใจช่วย การงานการค้ายังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ ติดติดขัดขัดลุ่มลุ่มดอนดอนเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี สู้นะคะ อย่าท้อเด็ดขาด เพราะเมื่อเวลาและจังหวะมาถึง ท่านจะชื่นใจกับสิ่งที่ท่านได้สู้ ชื่นใจกับแรงที่ท่านได้ลงไป รับรองค่ะ ความปังรออยู่ไม่นาน บอกตรงๆนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน ไม่อยากควักก็ต้องควัก เป็นสภาวะน้ำท่วมปากค่ะ สู้ๆอีกเช่นกัน จัดสรรการเงินให้ดีนะคะ จริงๆแล้วน่ะ เขียนรายรับรายจ่ายถ้าทำได้จะไม่วุ่นวาย ความรักท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ระวังเรื่องอารมณ์หน่อยนะคะ อย่าให้อารมณ์เหนือเหตุผลเด็ดขาด มันจะยับแบบไม่ได้ตั้งใจ ท่านที่โสดอยู่ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ รอจังหวะสักนิด ถ้าใจร้อนตอนเนี้ย ตัวใครตัวมันนะ เสริมดวงสำหรับเดือนนี้ ด้วยการกราบขอพรพระประธานที่วัดใกล้บ้านค่ะ นำดอกบงดอกบัวธูปเทียนอะไรไป ตั้งอกตั้งใจดีๆ คุกเข่าอาราธนาดีๆค่ะ ปัญหาอุปสรรคที่มีอยู่ในใจเล่าให้ท่านฟัง ขอบารมีพระรัตนตรัยคุ้มครองอวยพรให้ทุกอย่างสำเร็จ ราบรื่นสมหวัง รับรองผ่านแน่นอน บอกตรงๆ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ นี่จะบอกอะไรให้ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี สุขใจสมใจอย่างแน่นอนค่ะ การค้าการงานจะกลับมาปัง จะกลับมาเฮงอีกครั้ง จะมีโครงการใหม่ๆ มีลู่ทางใหม่ๆ ของการค้าการงาน จะได้รับยอดเป็นที่น่าพอใจ แต่จะเป็นยอดลมก่อนนะคะ รอคอยสักนิด ความสำเร็จรออยู่ อดทนสักหน่อยค่ะ อย่าเพิ่งด่าเยอะ อย่าเพิ่งวีนเยอะ ปล่อยวางบ้าง ทุกอย่างจะคลี่คลาย รับรองเชื่อไข่ปลาได้ค่ะ การเงินท่านเองจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำให้ปัญหาการเงินของท่านผ่านพ้นวิกฤตได้อย่างอัศจรรย์ รับรองว่าการเงินไม่มีปัญหานะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ส่วนเรื่องความรัก ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนค่ะ เวียนเป็นลูกข่างเลย ทุกสุขปะปนกันไป ท่านที่มีคู่หรือคนรักอยู่นะคะ ควรเอาใจใส่กันให้มากขึ้น แคร์ความรู้สึกกันให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ เพิ่มความหวานสักนิด ท่านที่โสดอยู่ อยู่กับตัวเองไปก่อนนะ อย่าเพิ่งใจร้อน เสริมดวงสำหรับเดือนนี้ โดยการหมั่นทำบุญตามวัดหรือศาลเจ้า น้ำมันตะเกียงนั่นแหละค่ะ อธิษฐานดีๆ เติมเข้าไป ขอความราบรื่น ขอความสมหวัง ขอความสว่างไสว รับรองค่ะ เฮงแน่นอน บอกตรงๆ สำหรับการทำนายดวงเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักความแซ่บ ก็สมบูรณ์แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม ไข่ปลาวาไรตี้ไว้นะคะ ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ทอดมันสุนทรี มีจำหน่ายที่ Big C ทุกสาขา ร้านฮัดเช้ย Handmade สินค้าดีๆรอคุณอยู่ นี่ฝากหน่อยสิ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆของไข่ปลา และอย่าลืมนะคะ กดแชร์วนไปค่ะ พบกันได้ที่ช่อง YouTube และ TikTok แอดไข่ปลา รับรองค่ะ แซ่บครบรสแน่นอน บอกตรงๆ